พามาชมบรรยากาศยามเช้าครับ เห็นว่าคน แบ่น้อย ยืนบังกล้องเลย เนี่ยครับบรรยากาศยามเช้า โอ้เป็นแต่ปลาเชียงรายแต่วะวัวนี่ไหม พูดอะ ยอมยับอยู่โอ้ ลุงดวดเลี้ยงวัว ออกมาเลาะมาเล่นครับยามมื้อเช้า มาชมบรรยากาศ นะครับ บัวเลี้ยงปลาเพิ่น บัวเลี้ยงปลา คอกงัวคอกแบ่คอกหยังไปเพิ่น สารพัดไปเลย เลี้ยงหลายบัวครับเพิ่น เลี้ยงปลาอีหยังแหน่บุนี่ เดี๋ยวก็มี เดือนหนึ่งก็มาเทื่อหนึ่งบ่รถมาจับปลา ก็บ่รู้ว่า รายได้เพิ่นเท่าใดเนาะ แต่ละเดือนก็ ย่างส้มย่างหยังซื่อละ เพิ่นก็บอกอยู่ว่าถ่ายขอกถ่ายคลิปก็ มาถ่ายได้หั้นนะ ก็ ความเกรงใจเนาะก็บ่อยากมา ก้าวก่ายเรื่อง ในสถานที่ของเพิ่นหั้นเด้ ก็ มาชมได้แค่ว่าแวมๆนั่นล่ะ นกก็เต็มในต้นนี่ก็ได้ ปวดไปแตกเจ้ายาว นกขวดนกหยังโอ้ยุงยุงเออโอ้ โอ้ แจ้งวันใดก็ ปวด นี่แหละครับ สวนผสมผสาน มีเป็ดมีห่านมีงัวมี ปูมีปลามีหมูมีหมา เพิ่นเอาสารพัดครับ นะ เพิ่นเลี้ยงสารพัด นี่ก็ กล้วยกำลัง ออกเครือ เดี๋ยวให้เบิ่งเต็มๆเลยพุ่นน่ะ ใช่ล่ะ บ่ฮอดตัวนี้ อืม โอ้ยพุ่นน่ะ เครือกล้วยเพิ่น อยู่ริมบ่ออีก เต็มอันยะ นี่แหละครับ เพิ่นเฮ็ดสวนผสมผสานนะ เพิ่นก็เป็นนาหั่นล่ะ แต่ว่า ตอนนี้ก็เพิ่นเตือนอยู่ก็บ่กล้าเข้าไปรบกวนเพิ่นนะ ก็ดูแต่ภายนอกนะ เอาเช้านี้ก็ นี่ครับพาชมบรรยากาศซื่อๆดอก เบิ่งแหน่อีกต้นหนึ่งก็ได้กำลังสิล้มพุ่นน่ะกล้วย อ้าว นายพรานนี่ก็มานำก้นต่อยๆอีกโอ้ เอา คอนเทนต์บ้านๆบ่มีห่างมีหยังไปย่างคือเขาหรอกครับก็ ย่างนำโคกนำป่า เดินชมนั่นชมนี่ไปหั่นแหละ หน้าตื่นน่ะก็จั่งสิมา พาเขาไปชมในสวนเด้ เพิ่นบ่ตื่นก็ บ่ได้กล้าเข้าไปล่ะ สิทธิส่วนบุคคลเนาะ เบิ่งอันสภาพต้นนี้เนี่ย พู้นน่ะ ไว้ให้กระรอกกระแตกิน ให้นอกให้หนูให้นก ให้กากินไปพุ่นเด้เบิ่งพุ่น โอ้ เป็นจั่งใด โอ้ ปาโธ่ สี่นาที โอ้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวสิเบิ่งบ่จบ